วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสัตว์ที่หลายคนรู้จักจากภาพจำในหนัง ละคร และนิทาน แต่ความจริงมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นมาก นั่นก็คือนกแสก นกฮูก และนกเค้าแมวค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าจริง ๆ แล้วทั้ง 3 แบบนี้ต่างกันอย่างไร คำเรียกไหนถูก และตัวไหนที่คนไทยมักเข้าใจผิดบ่อยที่สุด
ใช่ครับ แล้วมีหลายคนที่ยังคิดว่านกแสกก็คือนกฮูก หรือบางคนก็คิดว่านกเค้าแมว คือนกฮูกเหมือนกัน เพราะว่าคำว่าฮูกมันถูกใช้เรียกนกตาโตกลางคืนทั้งหมด แต่จริงๆ แล้วมีความแตกต่างชัดเจนมาก ทั้งรูปร่าง ลักษณะใบหน้า พฤติกรรม การหากิน และแม้กระทั่งความเชื่อทางวัฒนธรรมที่ต่างกันด้วย
งั้นเรามาไล่กันแบบชัดเจน แต่ฟังง่ายและเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ เพื่อให้ทุกคนแยกออกจากกันได้ทันทีว่า ตัวที่เห็นคืออะไร และตัวไหนที่คนไทยเรียกชื่อไม่ตรงกับจริงที่สุด นกแสกเป็นนกที่มีความโดดเด่นที่สุดใน 3 กลุ่มนี้ เพราะหน้าของมันเป็นรูปหัวใจชัดเจนมาก เป็นวงรูปหัวใจสีขาวนวล ดูเรียบ ละมุน และมีโครงหน้าแบนกว่านกชนิดอื่นค่ะ
ถูกต้องครับ นกแสกอยู่ในวง Tytonidae ซึ่งต่างจากนกฮูกและนกเค้าแมวที่อยู่ในวง Strigidae ดังนั้นในทางชีววิทยามันคนละสายสัมพันธ์เลย และมีลักษณะเฉพาะของตัวเองที่แยกออกได้ง่ายมาก
สิ่งที่ทำให้นกแสกเด่นอีกอย่างคือ ใบหน้าแบบจานเสียงของมันค่ะ โครงสร้างบนหน้าเป็นรูปหัวใจทำหน้าที่เหมือนจานรับเสียงทำให้มันได้ยินเสียงเบาๆ ได้แม่นยำมาก จนจับเหยื่อได้ในที่มืดสนิท แม้จะไม่มีแสงเลยก็ตาม
ใช่ครับ และนกแสกมีน้ำหนักเบา บินเงียบมาก เสียงปีกแทบไม่มีเลยทำให้มันได้ชื่อว่า นักล่าปีกเงียบ หรือ Silent Hunter ความเงียบนี้เป็นผลจากโครงสร้างขนที่แตกต่างจากนกอื่นทำให้ลมไหลผ่านอย่างเรียบเนียน
นกแสกชอบอาศัยในที่โล่ง เช่น โรงนา โกดัง หลังคาบ้านบางพื้นที่ในชนบท ซึ่งเป็นที่มาของชื่อภาษาอังกฤษว่า barn owl เพราะมักเจอในโรงนา โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีหนูเยอะค่ะ
เพราะอาหารหลักของนกแสกก็คือหนูเลยครับ เป็นประโยชน์มากกับชุมชนเกษตร ถ้าที่ไหนมีนกแสกจำนวนหนูมักจะลดลงแบบเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องใช้ยาเบื่อหนู
นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมในหลายประเทศถือว่านกแสกเป็นตัวแทนของความโชคดี แต่ในบางวัฒนธรรมรวมถึงบางพื้นที่ในไทย กลับมีความเชื่อว่ามันเป็นลางไม่ดี เพราะเสียงร้องของมันค่อนข้างแหลม และเรียกยาวทำให้บางคนรู้สึกไม่คุ้นเคย แต่ถ้าอธิบายตามธรรมชาติ มันเป็นเพียงเสียงสื่อสารของสัตว์เท่านั้นเองค่ะ ไม่มีความหมายอื่นเลย
คำว่านกฮูกจริง ๆ เป็นคำเรียกทั่วไปครับ ไม่มีชนิดเฉพาะเจาะจง คือคนไทยใช้คำนี้เรียกนกที่หากินกลางคืน ตาโต กลม หน้าแบน เหมือนภาพจำของนกฮูกในหนังการ์ตูน แต่ในความเป็นจริงคำนี้เป็นคำรวมๆที่ไม่บอกว่าคือชนิดไหน
ถ้าเจอนกตากลมโต ใบหน้าเป็นวงกลมธรรมดา ขนสีเทา น้ำตาล ดูคล้ายนกที่เราเห็นในภาพการ์ตูน หรือในแฮร์รี่พอตเตอร์ คนไทยก็จะเรียกทั้งหมดว่านกฮูก ทั้งที่ความจริงมันคือนกเค้าแมวค่ะ ไม่ใช่นกฮูกตามความหมายทางวิชาการ
กล่าวว่าง่าย ๆ ว่า นกฮูกเป็นคำที่คนไทยใช้แบบกว้างๆ แต่ถ้าต้องการเรียกให้ถูกต้องตามชนิดในธรรมชาติ เราควรเรียกว่านกเค้าแมวครับ เพราะส่วนใหญ่ที่พบในไทยคือกลุ่มนั้นจริง ๆ
นกเค้าแมวอยู่ในวง Strigidae ซึ่งเป็นวงเดียวกับนกฮูกตามสากล แต่ในไทยนิยมใช้คำว่า เค้าแมวมากกว่า รูปลักษณ์ของมันค่อนข้างชัดเจนคือ ใบหน้าเป็นวงกลมแบบจานแบน แต่ไม่ได้เป็นรูปหัวใจเหมือนนกแสกค่ะ
นกเค้าแมวหลายชนิดมีตาโตมาก ทำให้ปรับตัวกับการมองเห็นในที่มืดได้ดี ลวดลายขนมักจะมีสีน้ำตาล เทา หรือครีม มีลวดลายช่วยพรางตัวกับต้นไม้ เป็นสัตว์ที่ชำนาญในการซ่อนตัวระหว่างวัน และออกล่าตอนกลางคืนครับ
ถ้าใครเคยเห็นนกตัวกลมๆ ตาโตๆ เกาะนิ่งๆ ตามกิ่งไม้ในสวนหรือในป่า มักเป็นนกเค้าแมวค่ะ ไม่ใช่นกแสก และไม่ใช่นกฮูกชื่อประเภทอย่างที่เข้าใจกัน
เสียงร้องของนกเค้าแมวแต่ละชนิดมีความแตกต่างกัน บางตัวร้องเป็นจังหวะสั้นๆ บางตัวร้องเป็นเสียงขรึม แต่ไม่ใช่เสียงฮูกฮูกแบบภาพจำทั่วไปเสมอไปนะครับ นั่นเป็นเสียงแค่บางชนิดเท่านั้น
นกแสกชอบพื้นที่โล่งแบบโรงนา บ้านร้าง หลังคาสูง ใกล้พื้นที่เกษตร เพราะมีหนูเยอะ อาหารหลักของมันชัดเจนมากค่ะ
นกเค้าแมวและนกฮูกตามสากลนั้น ชอบป่ามากกว่า หรือสวนที่มีต้นไม้สูง เพราะมันหลบตัวในโพรงไม้ หรือกิ่งไม้หนา ช่วยพรางตัวได้ดีกว่า ดังนั้นถ้าเห็นในบ้านหรือหลังคาส่วนใหญ่คือนกแสก ถ้าเห็นในสวน ป่า หรือต้นไม้สูง มักเป็นนกเค้าแมวครับ
นกแสกมีพฤติกรรมการล่าที่เน้นการได้ยินมากกว่าการมองเห็น แม้ว่าตามันจะมองเห็นในที่มืดได้ดี แต่มันเชื่อหูมากกว่า โดยเฉพาะเสียงการขยับตัวของหนู แต่ในนกเค้าแมว ตาจะเป็นจุดเด่นหลัก มันพึ่งพาการมองเห็นมากกว่าเสียง แม้จะมีประสาทรับฟังที่ดีเช่นกัน แต่สายตาจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการจับเหยื่อ เช่นแมลง สัตว์เล็ก และสัตว์ปีกบางชนิด
ในเรื่องความเงียบนกแสกยังคงได้เปรียบที่สุดในบรรดานกกลางคืนทั้งหมด การบินเงียบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะสายพันธุ์ของมัน ส่วนเค้าแมวก็จะมีเสียงปีกเล็กน้อย แต่ก็ยังเบากว่านกหลายชนิด
ในหลายประเทศ นกแสกถูกมองว่าเป็นสัตว์มีโชค เพราะมันควบคุมจำนวนหนู ซึ่งเป็นศัตรูพืชสำคัญ แต่ในบางวัฒนธรรมกลับถูกมองว่าเป็นลางไม่ดี เนื่องจากเสียงร้องและการออกหากินกลางคืนทำให้คนตีความไปต่างๆ
ส่วนนกเค้าแมวมักถูกเชื่อมโยงกับสติปัญญา ความลึกลับ หรือความรู้ลึกซึ้ง เหมือนที่มักปรากฏในสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมต่างๆ เช่น ตำราเรียน โลโก้วิชาการบางแห่ง หรือภาพยนตร์การ์ตูน
ความเชื่อเหล่านี้เกิดจากภาพจำและการตีความของมนุษย์ ไม่ได้เกี่ยวกับธรรมชาติของสัตว์โดยตรง เราควรดูมันในแง่สัตว์หว่าที่มีหน้าที่สำคัญในระบบนิเวศมากกว่า
เพื่อให้จำง่าย ผมสรุปตามรูปร่างให้ชัดเจนเป็นข้อๆนะครับ 1. นกแสก ใบหน้าเป็นรูปหัวใจ สีขาวนวล มักมีสีน้ำตาลทองด้านหลัง ตัวเพรียว บินเงียบมาก พบตามโรงนา บ้านร้าง 2. นกเค้าแมว ใบหน้าเป็นวงกลมของจานเสียง ตาโต ขนสีเทา หรือน้ำตาล ลวดลายพรางตัว พบตามป่า สวน ต้นไม้ใหญ่ 3. นกฮูก ไม่ใช่ชื่อชนิด เป็นคำที่ไทยใช้เรียกรวมๆ โดยมากหมายถึงนกเค้าแมว
การจำแนกแบบนี้จะช่วยให้เวลาเห็นตัวจริงหรือรูปภาพ คุณจะแยกได้ทันทีว่าอะไรเป็นอะไรค่ะ
นกแสกช่วยควบคุมประชากรหนู ทำให้มีบทบาทเด่นในพื้นที่เกษตร
นกเค้าแมวช่วยควบคุมแมลงและสัตว์เล็ก ทำให้เป็นส่วนสำคัญของความสมดุลในพื้นที่ธรรมชาติ
และนกทุกชนิดในกลุ่มนี้เป็นตัวบ่งชี้สุขภาพของระบบนิเวศ ถ้ามีจำนวนลดลง แสดงว่าพื้นที่นั้นมีปัญหาบางอย่าง เช่น การใช้สารเคมีมากเกินไป
นกแสกเท่ากับหน้าเป็นหัวใจ สีขาว ชอบโรงนา
นกฮูกเท่ากับคำเรียกกว้างๆ
นกเค้าแมวเท่ากับหน้าเป็นวงกลม ตาโต ลายพราง ชอบป่า
ทั้งหมดเป็นนกกลางคืนที่สำคัญต่อระบบนิเวศ และไม่ควรถูกมองว่าเป็นลางไม่ดี
หวังว่าการอธิบายแบบละเอียดครั้งนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจความแตกต่างชัดเจนขึ้นนะคะ
ถ้าชอบการเล่าเรื่องแบบสบายๆ และได้สาระ สามารถติดตามได้ในตอนถัดไปครับ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ